สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องโชคดีดอนยูทูปนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ 20:20 น. 23 มกราคม 2567 สำหรับก่อนนอนค่ำคืนวันนี้ครับ นำเรื่องมาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟัง 5 เรื่อง ซึ่ง 5 เรื่องนี้มีประโยชน์และสำคัญต่ออสม ทุกท่านฟังไว้ครับ เรื่องที่ 1 เรื่องบัตรคนจนครับเรื่องสิทธิ ผู้ได้รับสิทธิบัตรคนจนหรือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับอสมที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐฟังไว้ครับมีข่าวใหม่วันนี้ครับ เรื่องที่ 2 เกี่ยวกับผู้สูงอายุ 2 เรื่อง ก็ต้องเกี่ยวข้องกับอสมที่เป็นผู้สูงอายุ มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับท่านที่เป็นอสมผู้สูงอายุนะครับ เรื่องที่ 3 มีพี่น้องอสมถามมาบ่อย บอกถามมาว่าสมาคมชคสอสมเนี่ยจะเปิดรับสมัครคู่สมรส เป็นสมาชิกชคสอสมเมื่อไหร่อันนี้ถามมาบ่อย ก็จะมีคำตอบให้ค่ำคืนวันนี้นะครับ เรื่องที่ 4 สมาชิกก็ถามมาครับในกรณีสมาชิกเสียชีวิต นานเท่าไหร่ทายาทจึงได้รับเงินสงเคราะห์ อันนี้ก็จะมาตอบให้ฟังนะครับ อันที่ 5 มีพี่น้องอสมคอมเมนต์ถามว่า ขณะนี้สมาคมชคสอสมเนี่ยยังเปิดรับสมัครอสมเป็นสมาชิกชคสอสมอยู่ไหม วันนี้ก็จะมาบอกรายละเอียดให้ทราบครับ เอาเรื่องที่ 1 ก่อนนะครับเรื่องบัตรคนจนก่อนนะครับเกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือสิทธิบัตรคนจนนะครับ ท่านก็ใช้สิทธิบัตรคนจนทางบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดเป็นประจำทุกเดือนนะครับในการ ใช้ซื้อสินค้ากับร้านค้าที่เขาร่วมโครงการตอนนี้มีข่าวให้ท่านระวังนะครับ ระวังการถูกสวมสิทธิ์การใช้สิทธิบัตรคนจนนะครับโดยขณะนี้มีข่าวว่า มีรถเข้าไปในหมู่บ้าน หลายหมู่บ้านแล้วนะครับทั่วประเทศนี่ และประกาศว่า ทางภาครัฐนี่ มีนโยบายช่วยเหลือค่าครองชีพพี่น้องประชาชน ก็ให้พี่น้องประชาชนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนี่ถ่ายรูปบัตรประชาชนมาแลกสินค้าฟรีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ใครอยากจะแลกสินค้าเป็นไข่เป็นมาม่า ปลากระป๋อง น้ำปลา ผงชูรส น้ำมันพืชอะไรทำนองนี้นะครับก็ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนมาเลย มาแลกสินค้าได้ฟรีเลยแล้วก็บอกรหัสผ่าน6หลักที่ใช้สำหรับรับสิทธิ์กดรับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐในการใช้เงิน แลกซื้อสินค้ากับร้านค้านั้นด้วยคือผู้ที่ได้ สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือสิทธิบัตรคนจนนี่เวลาเอาบัตรประชาชนไปซื้อสินค้าตามปกตินะครับก็จะบอกรหัสร้านค้ารหัส6หลักกด ร้านค้าก็ทำรายการเอาเงินจากบัตรคนจนเราก็ได้สินค้ามาอันนี้ผู้ใช้สิทธิ์บัตรคนจนรู้ดีอยู่แล้วนะครับนี่แหละครับตอนนี้มีมิจฉาชีพนะครับ แอบอ้างว่าเป็น นโยบายของภาครัฐให้ประชาชนถ่ายรูปบัตรประชาชนมาแลกสินค้า และบอกรหัสผ่าน ด้วยบอกรหัสผ่านในการใช้สิทธิ์บัตรคนจนด้วยเนี่ยก็จะได้สินค้าไปใช้ฟรีๆ นะครับ อันนี้เตือนมายังท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับถ้าใครมีบัตรคนจน อย่าไปแลกนะครับ อย่าถ่ายรูปบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปแลกสินค้าและบอกรหัสใช้สิทธิ์บัตรคนจน6หลักให้กับเขา เพราะนั่นคือมิจฉาชีพนะครับ พอเราแลกสินค้าไปแล้วครั้งหนึ่ง นะครับ เดือนต่อมานี่ ถ้าเราบัตรคนจนไปใช้สิทธิ์กับร้านค้าที่เขาร่วมโครงการเราจะแลกซื้อสินค้าไม่ได้เลย เพราะเราจะโดนเขาสวมสิทธิ์ใช้สิทธิ์บัตรคนจนของเรา มีคนเจอปัญหาแบบนี้มาหลายหมู่บ้านแล้วนะครับพอไปแลกสินค้าแล้วได้สินค้าฟรีมาใช้ในช่วงที่เขามาแลกนี่แหละเดือนหน้าไปใช้สิทธิ์บัตรคนจนปรากฏว่าวงเงินในบัตรคนจนหมดแล้วว่างั้น อันนี้ ก็แจ้งให้กับพี่น้องอสมรายใดที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนทราบว่าถ้าในหมู่บ้านของท่านมีรถ เร่มา แลกสินค้าฟรีโดยการให้ถ่ายบัตรคนดัดบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดแล้วบอกรหัส ใช้สิทธิ์บัตรคนจนไปแลกสินค้าฟรีเนี่ยอย่าหลงไปแลกกับเขาอย่าถ่ายรูปบัตรประชาชนไปให้เขานะครับและอย่าบอกรหัสเขาเพราะนั่นคือมิจฉาชีพ เดือนต่อมาท่านจะใช้สิทธิ์บัตรคนจนไม่ได้เพราะเขาจะสวมสิทธิ์ใช้บัตรคนจนของเรา พอเราไปใช้สิทธิ์บัตรคนจนปั๊บนี่ปรากฏว่าวงเงินไม่เหลือเพราะเขาใช้สิทธิ์ของเราก่อน อันนี้ต้องแก้ไขนะครับอย่าแก้ไขโดยการไม่ไปแลกซื้อนะครับ ทีนี้คนโดน คนแลกไปแล้วทำไง คนแลกไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปติดต่อธนาคารกรุงไทยนะครับ คือ คนที่แลกสินค้ากับเขาไปแล้วถ่ายรูปให้เขาไปแล้ว และบอกรหัสผ่านเขาไปแล้วนี่ แน่นอนเขาจะใช้สิทธิ์ของท่านเดือนหน้า ใครที่แลกไปแล้วก็ไปติดต่อธนาคารกรุงไทยนะครับเพื่อ เปลี่ยนรหัสใหม่ เปลี่ยนรหัส6หลักใหม่เลยนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบสำหรับพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านที่มีบัตรคนจนนะครับถ้าใครหลงไปแลกแล้วก็จะได้แก้ไขต่อไป นะครับ ใครยังไม่แลกสินค้ากับเขาฟรีๆ ก็ไม่ต้องแลกเพราะเขาจะ สวมสิทธิ์ของท่านใช้สิทธิ์บัตรคนจนของท่านนะครับเอาเรื่องที่1แจ้งให้ทราบนะครับ เรื่องที่2เกี่ยวข้องกับอสมที่เป็นผู้สูงอายุตอนนี้เขาจะมีเงินพิเศษให้2เงิน เงินที่1สำหรับผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจน ที่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้วนะครับ ใครยังไม่ได้รับการโอนเงินพิเศษเมื่อปีที่แล้ว เงินพิเศษเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเขาจ่าย6เดือนเดือนละ100นะครับเมษาถึงกันยาก็มีคนได้เงินสูงสุด600บางคนก็ได้500 400 300 200ตามสิทธิ์ก็คือใครได้รับเบี้ยผู้สูงอายุแล้ว และได้สิทธิ์บัตรคนจนด้วยและยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้วนั่นเดือนใดที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนนั้นก็จะได้เงินร้อยตามโดยเงินร้อยเขาจะจ่ายเมษาถึงกันยา6เดือน ใครได้รับเบี้ยผู้สูงอายุตั้งแต่ก่อนเดือนเมษายนเป็นต้นมาหรือได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเดือนเมษายนเป็นเดือนแรกและท่านมีสิทธิ์บัตรคนจนด้วยยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้วด้วยนะ อันนี้จะได้600เต็ม ใครเริ่มใช้สิทธิ์ใครได้ สิทธิ์ใครได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนแรกเดือนพฤษภาเป็นต้นไป ก็ได้500เงินพิเศษ นะครับ ใครเริ่มใช้สิทธิ์ใครเริ่มได้ เบี้ยผู้สูงอายุเดือนแรกเดือนมิถุนายน เป็นต้นไปนะครับ และท่านมีสิทธิ์บัตรคนจนด้วยนะครับอันนี้ได้400ได้100ของเดือนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาทำนองนี้ ก็อธิบายย่อๆกันแล้วกันใครเริ่มได้เบี้ยผู้สูงอายุเดือนแรกเดือนกันยายน66นะครับและเป็นผู้มีสิทธิ์บัตรคนจนด้วยเนี่ยก็จะได้เงินร้อยพิเศษของเดือนกันยายน66เดือนเดียวเพราะนั้นก็จะมีคนได้600บ้าง500 400 300 200 100ตามที่อธิบายมานี้นะครับ แต่ทีนี้ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยยังโอนไม่ได้ครบทุกรายยังมีคนไม่ได้เงินนี้อยู่ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุรายใดที่ได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปกติแล้วในช่วงเมษาถึงกันยานะครับได้เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามปกติแล้วในช่วงเมษาถึงกันยาปี66และท่านเป็นผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน ถ้าพี่น้องรายใดยังไม่ได้รับการโอนเงิน ระหว่าง100ถึง600เมื่อปี66เดือนกุมภาพันธ์2567นี้นะครับวันที่6กุมภาพันธ์2567เขาจะมีการโอนเก็บตกให้ย้อนหลัง 270,000 กว่ารายนะครับ อาจจะมีพี่น้องอสม.อยู่ในนี้ก็ได้ที่ยังไม่ได้รับเงินเมื่อปีที่แล้วนะครับ ขอย้ำ เขาจะจ่าย3ช่องทางครับช่องทางที่1บัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชน13หลักนะครับใครมีพร้อมเพย์แล้วก็รอรับเงินนะครับ6กุมภาพันธ์67โอนย้อนหลังของปี66เฉพาะคนที่ยังไม่ได้เงินนี้นะครับ คนที่ได้เงินนี้ไปแล้วเมื่อปี66วันที่6กุมภาพันธ์ก็ไม่ได้นะครับ วันที่6กุมภาพันธ์เนี่ยเขาจะโอนให้เฉพาะคนที่ยังไม่ได้เมื่อปี66นะครับ ทีนี้ถ้าใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์แต่เคยทำเรื่องยินยอมให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น ไปที่คลังจังหวัดไว้แล้ว เขาก็จะโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นนะครับ หรือใครที่ไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ แต่เคยทำเรื่องยินยอมให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น เงินนี้วันที่6กุมภาพันธ์เขาก็จะโอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น ทีนี้ ถ้าใครไม่มีทั้งสองช่องทางไม่มีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักด้วย แล้วก็ไม่เคยทำเรื่อง ให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นหรือไม่เคยทำเรื่องให้โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นส่งไปสำนักงานกลางจังหวัด อันนี้เฉพาะวันที่6กุมภาพันธ์67นี้กรมบัญชีกลางจะโอนพิเศษ โอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่ท่านรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุทุกเดือนนั่นเลย นะครับเอาก็รอรับเงินนะครับ6กุมภาพันธ์2567โอนเก็บตกของปีที่แล้วในรายที่ยังไม่ได้รับ 270,000 กว่ารายอาจจะมีพี่น้องอสม.ของเราอยู่ในนั้นด้วยในรายที่ยังไม่ได้รับเมื่อปี66นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ถ้าผู้สูงอายุรายใด ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงเมษาถึงกันยายนและท่านเป็นผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนด้วย แต่ถึงตอนนี้ท่านยังไม่ได้ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจน อันนี้ต้องไปยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนที่ธนาคารกรุงไทยก่อนนะครับจึงจะได้เงิน6 กุมภาพันธ์นี้ หากใครไม่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจน แม้ว่าท่านจะมีสิทธิ์ได้เงินนี้ ก็จะไม่ได้รับโอนวันที่6 กุมภาพันธ์ 67 นี้เพราะเขาให้คนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนและยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นผู้สูงอายุรายใดที่ได้สิทธิ์บัตรคนจนแล้วนานแล้วด้วย แต่ยังไม่เคยไปยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนเลย ก็ต้องไปยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนที่ธนาคารกรุงไทยภายในไม่เกิน 26 มกราคม 2567 นะครับโดยไปวันไหนก็ได้พรุ่งนี้ 24 มกราคม 2567 ก็ไปยืนยันตัวตนได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะครับ ไปวันที่ 25 ก็ได้หรือไปอย่างช้าไม่เกิน 26 มกราคม 2567 ต้องยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนเท่านั้นจึงจะได้เงิน 6 กุมภาพันธ์ 2567 สำหรับรายที่ยังไม่ได้รับเงิน ของปี 66 เงินช่วยพิเศษย้อนหลังผู้สูงอายุนะครับอันนี้แจ้งให้ทราบเรื่องที่ 1 เกี่ยวกับผู้สูงอายุนะครับ เรื่องที่ 2 เกี่ยวกับผู้สูงอายุเช่นเดียวกันที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนแล้วนะครับก็อาจจะมีอสม.ของเราเป็นผู้สูงอายุ ที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วและได้รับสิทธิ์บัตรคนจนแล้วด้วย ปี 2567 ก็จะได้เงินพิเศษเดือนละ100นะครับ โอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ หรือใครไม่มีพร้อมเพย์โอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นที่ทำเรื่องยินยอมโอนเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่นส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้วนะครับหรือใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ก็จะโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น ที่ทำเรื่องยินยอม ให้โอนเข้าบัญชีบุคคลอื่นส่งไปคลังจังหวัดไว้แล้วนะครับเงินจะเข้าช่องทางใดช่องทางหนึ่ง นะครับ ซึ่ง เฉพาะผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับและยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนแล้วนะครับจะได้เงินเดือนละ100พิเศษ100มกราคม67ไปจนถึงกันยายน67 9 เดือนเนี่ยจะได้เดือนละ100ทุกเดือน นะครับโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์อันนี้เขาจะเริ่มโอน11 12 13 มีนาคม 2567 อันนี้เดือนแรก โอนเดือนแรกจะเป็นเงินร้อยของเดือนมกราคมกุมภามีนา300 บาทนะครับสูงสุด โอนงวด2โอนวันที่12 13 11ขออภัยครับโอนงวด2เนี่ยโอนวันที่11 12 13 มิถุนายน 2567 จะเป็นเงินเดือนละร้อยของเดือน เมษาพฤษภามิถุนายนนะครับ โอนงวดที่3โอนวันที่11 12 13 กันยายน 2567 อันนี้จะเป็นเงินเดือนละร้อยของเดือนกรกฎาคมสิงหากันยา 67 ก็แจ้งให้ทราบว่าผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน มีเงินพิเศษโอนให้อีก นอกเหนือจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปกติ 9 เดือนมกราคม67 ถึงกันยายน 67 ตามที่กล่าวมานี้โดยโอนในเดือนมีนาโอนในเดือนมิถุนาโอนในเดือนกันยาวันโอนก็วันที่ 11 12 13 ของแต่ละเดือน ซึ่ง ในการโอนวันที่ 11 ถึง 2 13 เขาโอนตามวันเดือนปีที่เกิดใครเกิดก่อนโอนก่อนวันที่ 11 ใครเกิดที่หลังโอนวันที่ 12 ใครเกิดช้ากว่าเพื่อน ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินโอนวันที่ 13 ของแต่ละงวดนะครับมีนา มิถุนากันยาอันนี้เรื่องผู้สูงอายุ2เรื่องแจ้งให้ทราบนะครับ ต่อไปเรื่องที่3ครับจะเปิดรับ คู่สมรสอสมสมัครเป็นสมาชิกชกสอสมเมื่อไหร่อันนี้หลายคนถามมาบ่อย คำตอบครับตอนนี้สมาคมยังไม่ได้มีกำหนดว่าจะเปิดรับ สมัคร คู่สมรสอสมเป็นสมาชิกชกสอสมนะครับยังไม่ได้มีกำหนดเลย เรื่องนี้ ก็จะแจ้งให้ทราบว่า ต้องรอข่าวจนกว่าสมาคมจะประกาศ เปิดรับสมัครนะครับซึ่งเราติดตามข่าวนี้อยู่ ถ้าสมาคมเขา เปิดรับสมัครเมื่อไหร่จะเอามาแจ้งนะครับตอนนี้ยังไม่มีกำหนดว่าจะเปิดรับสมัครเมื่อไหร่นะครับอันนี้สำหรับเรื่องที่3นะครับเรื่องที่4มีพี่น้องถามมาว่าถ้าสมาชิกชกสอสมเสียชีวิต ไปนานเท่าไหร่ทายาทจึงจะได้เงินสงเคราะห์คำตอบครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวกับว่าเสียชีวิตไปนานเท่าไหร่ เกี่ยวกับว่าเราส่งเรื่องถึงสมาคม ในเดือนไหน นะครับฟังครับฟังให้ชัด เกี่ยวกับเรื่องเราส่งเรื่องขอรับเงินสงเคราะห์นี่ ซึ่งจะต้องไปติดต่อคุณหมอของท่าน ถ้ามีสมาชิกชกสอสมเสียชีวิตปั๊บนี่ทายาทจะต้องไปติดต่อคุณหมอหน่วยงานสาธารณสุขที่ สมาชิกนั้นเป็นอสมอยู่นะครับ ไปติดต่อคุณหมอเพื่อขอรับ เพื่อให้คุณหมอติดต่อขอสำเนาใบสมัครจากสมาคมมาให้ เพื่อจะได้รู้ว่าใคร เป็นผู้รับผลประโยชน์บ้างและคุณหมอก็จะแบบ ดาวน์โหลดแบบฟอร์มมาให้กรอกรายละเอียดและเซ็นชื่อ ทายาททุกคนเพื่อขอรับเงินลงในนั้นแล้วก็แนบเอกสารที่เกี่ยวข้องเขาจะมีบอก เสร็จแล้วนี่แหละเอกสารทั้งหมดนี่แหละประกอบไปด้วยใบมรณบัตรของผู้เสียชีวิตและหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้อง อันนี้จะอธิบายอีกครั้งนะครับ หลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องส่งเอกสารตัวจริงนี่ที่ครบถ้วนเนี่ยไปถึงสมาคมเมื่อไหร่ ถ้าไปถึงสมาคมในเดือนใดนะครับ เดือนนั้นทั้งเดือนจะยังไม่ได้รับเงินแต่เขาจะรวบรวม เรื่องราว ทายาทที่ส่งเอกสารฉบับจริงนี่ที่ขอรับเงินนี่ ไปยังสมาคมไว้ทั้งเดือน ยกตัวอย่างครับจะยกตัวอย่างให้เห็น สมมติว่ามีสมาชิกเสียชีวิตตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ เสียชีวิตนานนานกว่านั้นแล้วก็ได้หรือเสียชีวิตใหม่ๆ สมมติว่าเสียชีวิตก่อนเดือนธันวาคมนี่หรือเสียชีวิตในเดือนธันวาคมทำนองนี้ครับถ้าส่งใบสมัคร ถ้าส่งใบ ขอรับเงินสงเคราะห์นี่ไปถึงสมาคมในช่วงวันที่1ถึง31ธันวาคม วันที่1ถึง30ธันวาคมเนี่ยจะยังไม่ได้รับเงินสงเคราะห์เพราะสมาคมเขาจะรวบรวม เอกสารที่ส่งเรื่องมาคนที่1จนถึงคนสุดท้ายเลย ไว้ตลอดทั้งเดือนเลยสมมติว่า1ถึง30ธันวาคมนี่ มีสมาชิกเสียชีวิตแล้วส่งเรื่องขอรับเงินไปถึงสมาคม เอกสารที่ขอรับเงินไปถึงสมาคมในช่วง 1-30 ธันวาคมทั้งเดือนนี่ เขาจะเก็บไว้นั่นแหละเขาจะตรวจสอบความถูกต้องต่างๆ เสร็จแล้วพอต้นเดือนมกรา ประมาณวันที่ 4 ที่ 5 ของเดือนเนี่ยเขาก็จะประชุมกัน เสร็จแล้วก็จะทราบว่าจะหักจากสมาชิกคนละเท่าไหร่ เขาก็หักวันที่ 15 มกรา เสร็จแล้วพอหักวันที่ 15 มกราจึงโอน โดยปกติก็จะโอนหลังจากหักได้ประมาณ 1 สัปดาห์ก็จะโอน แต่เดือนนี้โอนไปแล้ววันที่ 19 มกรานะครับนี่รูปแบบการจ่ายเงินจะเป็นทำนองนี้ถ้าหากว่าส่งเรื่องตั้งแต่วันที่ 1 ของเดือน ส่งเรื่องไปถึง สมาคมวันที่ 1 ของเดือนก็จะนานหน่อยเพราะว่า ตลอดทั้งเดือนนั้นจะยังไม่ได้เงินก็ 1 เดือนเต็มๆเราก็จะนับเวลานานที่สุดให้ฟัง สมมติว่าส่งเรื่องไปถึงสมาคมเพื่อรับเงินสงเคราะห์นี่ส่งไปถึงวันที่ 1 ของเดือนอาจจะเสียชีวิตก่อนวันที่ 1 ของเดือนนั้น แต่ว่าส่งเรื่องไปถึงสมาคมวันที่ 1วันที่คนที่ส่งเรื่องไปถึงสมาคมวันที่ 1นี่จะนานที่สุดจะรอเงินนานที่สุดเพราะต้องรอเดือนนั้นทั้งเดือน ยกตัวอย่างเดือนธันวาคมนี่ส่งไปถึงวันที่ 1 31 วันของเดือนธันวาคมนี่ยังไม่ได้เงินเห็นไหมครับจะใช้เวลา 1 เดือนแล้วทีนี้พอวันที่ 15เขาหัก 15 มกราคมเขาหักได้จากสมาชิก บวกไปอีก15 วันก็เป็น 1 เดือนกับ15 วัน เสร็จแล้วหลังจากหักจากสมาชิกได้ประมาณ 1 สัปดาห์เขาก็โอน ก็จะราวๆ50 กว่าวัน เพราะนั้นนานที่สุด นับจากเอกสารถึงสมาคมก็จะประมาณ50 กว่าวัน แต่คนได้ไวกว่านั้น นับจากเอกสารถึงสมาคม ก็สมมติว่าเอกสารไปถึงสมาคม31 ธันวาคม 66 ก็ประมาณ20 กว่าวันก็ได้เงินเพราะนั้นได้ช้าได้ไวก็จะแตกต่างกันตรงที่เอกสาร ไปถึงสมาคมวันที่เท่าไหร่ของเดือน ถ้าเอกสารไปถึงสมาคมวันที่1ของเดือนก็นานประมาณ50 กว่าวัน ถ้าเอกสารไปถึงสมาคมเขานับจากวันเอกสารไปถึงสมาคมนะครับถ้าเอกสารไปถึงสมาคมวันสิ้นเดือนของเดือนนั้นพอดี ก็20 กว่าวันก็ได้แล้วเพราะว่า สรุปเอกสารเดือนนั้น ไปหักวันที่15ของเดือนหน้าเพื่อช่วยสมาชิก หลังจากวันที่15ของเดือนหน้าหักจากสมาชิกแล้วหลังจากนั้นอีก1สัปดาห์ก็โอน มันก็ใช้เวลานานที่สุดประมาณ50 กว่าวันนะครับ ช้ากว่านั้นก็ไม่ถึง50 วัน วิธีคิดตามวันที่เอกสารส่งถึงสมาคมนะครับไม่ได้คิดจากตอนเสียชีวิตนะครับ ซึ่งรายละเอียดพวกนี้ จะทำคลิปให้ดูอีกครั้งว่า เวลาสมาชิกเสียชีวิตต้องมีเอกสารอะไรบ้าง เอกสารครบถ้วนนะครับเขาจึงนับเป็นคนที่จะจ่ายเงินให้ถ้าส่งเอกสารไปถึงสมาคมแต่ยังไม่ครบถ้วนเขาก็ต้องรอจนเอกสารครบถ้วนแล้วเอาไป นับเป็นการช่วยของเดือนถัดไปนะครับ อันนี้คือเรื่องที่4เล่าสู่กันฟังนะครับ เรื่องที่ 5 มีท่านผู้ชมถามว่าขณะนี้ ยังเปิดให้อสม.สมัครชกสอสม.ไหม คำตอบครับสำหรับอสม.สมัครได้ตลอดเวลาติดต่อคุณหมอของท่านนะครับเพื่อ กรอกข้อมูลลงระบบออนไลน์ก่อนนะครับเพราะว่า พูดสั้นๆวันนี้ไม่พูดยาวไม่ลงรายละเอียดลึกก็คืออสม.ท่านใดที่ยังไม่ได้สมัครเป็นสมาชิกชกสอสม.ให้ท่านไปเตรียมเอกสารเตรียมข้อมูลต่างๆให้ครบถ้วนเพื่อที่จะสมัคร เสร็จแล้วก็ไปติดต่อคุณหมอของท่าน คุณหมอของท่านเขาจะ บันทึกข้อมูลลงในระบบออนไลน์ก่อน แล้วก็อัปโหลดเอกสาร ไปสมาคมไว้ก่อนเลย เสร็จแล้วก็ปริ้นใบสมัครออกมาจาก ระบบให้ผู้สมัครลงชื่อ กำกับผู้สมัคร เสร็จแล้วลงชื่อกำกับผู้รับผลประโยชน์ทุกชื่อ เสร็จแล้วเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่พาท่านทำเนี่ยเขาก็จะลงชื่อรับรองใบสมัคร นะครับ เสร็จแล้วในใบสมัครนั้นที่ปริ้นออกมานั้นที่ท่านลงชื่อครบถ้วนแล้วนั้นมันจะมี QR code สำหรับสแกนให้ท่าน เป็นเพื่อนทางไลน์กับสมาคม เราก็ต้อง ส่งรูปใบสมัครไปสมาคมก่อนเลย ทางไลน์นะครับ หลังจากนั้นก็ส่งใบสมัครตัวจริงพร้อมเอกสารทั้งหมดไปสมาคม พอเอกสารทั้งหมดตัวจริงถึงสมาคมเมื่อไหร่สมาคมก็จะเริ่มนับว่าใบสมัครมาถึงสมาคมเดือนนั้น หลังจากนั้นพอสิ้นเดือนนั้นต้นเดือนถัดไปเขาก็เอาเขาที่ประชุมรับรองเป็นสมาชิก แต่ยังไม่สมบูรณ์ ต้องหักเงินได้ในเดือนที่รับรองเป็นสมาชิกก่อนหักค่าสมัคร100 บาทกับค่าบำรุงรายปี25 บาท ได้ก่อน แล้วพอพ้นจากวันรับรองเป็นสมาชิกเกิน30 วันก็จึงจะเริ่มคุ้มครอง ซึ่งใครที่ยังไม่สมัครเป็นสมาชิกชกสอสมแต่อยากสมัครไปติดต่อคุณหมอของท่านได้เลยนะครับ ซึ่งเอกสารที่จะต้องเตรียมก็คือ ในส่วนของอสมนะครับ1ไปหาหมอก่อน ขอใบรับรองแพทย์นะครับ ใบรับรองแพทย์เป็นสถานบริการสาธารณสุขของรัฐโรงพยาบาลของรัฐนะครับโรงพยาบาลใดก็ได้โรงพยาบาลอำเภอโรงพยาบาลจังหวัดได้หมด เป็นใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลของรัฐนะครับประเด็นที่1 2ถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนอสมนะครับ2เอกสารแล้วนะครับ3ถ่ายสำเนาหน้าบัญชีธนาคารธกสหน้าบัญชีที่รับเงินค่าบริการนั่นแหละเพื่อที่จะ เอาไปให้เขาหักเงินจากบัญชีนี้นะครับ4สำเนาหนังสือยินยอมให้หักเงินธกสอันนี้ คุณหมอจะพาทำ นะครับ ให้เราเซ็นชื่อทั้งหมด ลงในนั้นคุณหมอพาทำเอง 5สำเนาทะเบียนบ้านอันนี้เราถ่ายเอกสารของตัวเองเราไป ถ้าท่านมีชื่ออยู่ในเว็บไซต์ฐานข้อมูลอสมอยู่แล้วก็ไม่ต้องมีอันที่6ส่วนคนที่มีอันที่6นี่ก็คือคนไม่มีชื่อมีฐานข้อมูล ไม่คืออาจจะเป็นอสมที่ยังไม่ได้รับเงินค่าบริการทำนองนี้ครับ แต่มีชื่ออยู่ในเว็บไซต์นี้แล้วก็ให้ถ่ายภาพสำเนา ชื่อของท่านที่ แคปหน้าจอจากการตรวจสอบความเป็นอสมในเว็บไซต์นี้ซึ่งคุณหมอเขาจะมาทำตัวนี้นะครับ ทีนี้เตรียมเอกสารเหล่านี้แล้วให้ครบนะครับ ก็เตรียมเอกสารของผู้รับผลประโยชน์จะมีผู้รับผลประโยชน์กี่คนก็เตรียมเอกสารให้หมดเลยสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนผู้รับผลประโยชน์นะครับสำเนาหน้าบัญชีธนาคารของผู้รับผลประโยชน์ธนาคารใดก็ได้นะครับสำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับผลประโยชน์นี่มีผู้รับผลประโยชน์กี่คนก็เตรียมเอกสารทั้ง3อย่างของผู้รับผลประโยชน์ไปให้ครบแล้วไปติดต่อคุณหมอของท่านเลยนะครับ ก็จะสมัครจสสมได้ตลอดเวลานะครับ ไม่มีการปิดรับสมัครในส่วนของอสมนะครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟัง5เรื่องวันนี้ครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อพี่น้องอสมทุกคนทุกท่านครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับขอให้โชคดีทุกคนทุกท่านนอนหลับฝันดีและมีความสุขครับกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปและคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ